สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลีอีกแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้ก็คือ5 6โมง6โมงค่ะลีมาทำคลิปนี้ประมาณ6โมงเย็น ข้างนอกเนี่ยก็คือเริ่มมืดแล้วลีก็เลยแสงอาจจะ ลีใช้ไฟนะคะ เอาโคมไฟมาตั้งไว้ตรงโต๊ะตรงโซฟาเพราะว่าในครัวจะค่อนข้างมืด นะลีอยู่บ้านคนเดียวค่ะวันนี้ แฟนลีเนี่ยไปเฝ้าหลานนะคะ น้องชายเขาไปติดธุระก็เลยไป เฝ้าหลานที่เมืองหลวงที่ออสโล ก็คงกลับคืนนี้นะ ลีเห็นเพื่อนๆน่ะลีวันเนี้ย เดี๋ยวลีชิมแล้วล่ะค่ะ อร่อย <laughs> อร่อยค่ะถ้าหิวหิว ลีดูคลิปวันนี้นะ เห็นเพื่อนๆทานส้มตำกันเยอะมาก ก็เลย หิวค่ะ น้ำลายไหลค่ะ ลีมีปลาแซลมอนด้วยแซลมอนทอดนะคะ แล้วก็ขนมจีน <coughs> ลีไม่ได้ไปร้านเอเชียเลยค่ะช่วงนี้ ของเริ่มหมดแล้ว ปลาร้าลีก็ <coughs> เหลืออยู่ครึ่งขวดนะ แล้วก็ ผักนี้ก็เริ่มหมดแล้วค่ะลีก็กินผักของที่เนี่ยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต้ม เชื่อไหมวันนี้ทั้งวันอะ ลีวันนี้ลีหยุดนะคะ ลี กินแค่ขนมปัง2ชิ้นเมื่อเที่ยงตื่นสายค่ะวันนี้ตื่น 3-4 โมง ตื่นมาก็ไม่ค่อยหิวนั่ง ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ แล้วก็ นั่งนอนเล่นอยู่ที่โซฟาเนี่ยค่ะ จนแฟนลีไปลีก็เลยนึกขึ้นดู YouTube แล้วเห็นแบบส้มตำอะไรเงี้ยก็เลยลองทำดู ก็ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ ของไม่ครบจริงๆแล้วลีอยากใส่พวก หมูยอพวกปลาหมึกที่ลีชอบใส่แล้วคราวนี้มันหมดก็เลยเอา อะไรล่ะ <coughs> ปลาแซลมอนมาทอดนะ มาทานด้วยกันค่ะ เผ็ดลีใส่พริกไปประมาณ 6-7 เม็ด อยากกินเผ็ดๆค่ะ แล้วพรุ่งนี้ลีเข้าเช้าด้วย เข้า7 โมงเช้า ไม่รู้ท้องไส้จะเป็นยังไง <coughs> ลีเปิดทีวีไว้ดูข่าวของที่นอร์เวย์ค่ะ <coughs> ใครอยู่ข้างหลังเนาะใครมาแอบอยู่ข้างหลังเนี่ย อยากออกกล้องอีกแล้วไม่พอค่ะเมื่อวาน คลิปที่แล้วออกเต็มเต็ม <coughs> คลิปที่แล้วออกเต็มเต็มกล้องคลิปนี้ <laughs> ขออภัยนะคะถ้า กินเสียงดัง เมื่อวานเนี้ย ลีเลิกงาน ลีก็เขามีวัคซีนมาฉีดที่ทำงานก็คือ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ลีหิวค่ะ นี่ค่ะ ใครๆมีใครชอบไหมคะหนังปลาแซลมอน แฟนลีเขาไม่กินนะเขาทิ้งเลยลีชอบมากทอดกรอบๆ ที่ทำงานลีอ่ะที่เนี่ยค่ะที่นอร์เวย์เนี่ย คนที่ทำงาน อยู่ ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลเป็นพวกหมอพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลพวกเนี้ย ทุกปีเขาจะมีวัคซีนให้ฉีดฟรีก็คือวัคซีนป้องกัน ไข้หวัดใหญ่ ลีไม่เคยฉีดเลยนะคะแต่ปีนี้ลีฉีดเพราะว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่แบบโรค โควิดอะไรพวกนี้มันมาลีก็เลยป้องกันเอาไว้เมื่อวานนี้ไปฉีดนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนที่พยาบาลฉีดให้ก็คือ ไม่รู้เลยว่าเขาฉีดเสร็จแล้วอะไรเงี้ย ลีก็กลัวนะเห็นบางคนบอกอุ้ยปวดอะไรเงี้ยหรือจะมี ไข้ ลีไปฉีดเมื่อวานนะไม่รู้สึกปวด รู้สึกหนักๆหัวไหล่นิดนึง ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ ก็ดีค่ะของฟรี แล้ว อาทิตย์หน้าวันเสาร์หน้า <coughs> ลีแสบคอเลยค่ะ วันเสาร์หน้าคือวันที่31ถ้าไม่แน่ใจเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นน่ะ ลีดูตารางงานแล้วเนี่ยลีเข้ารอบบ่าย เลิก4 ทุ่ม แล้วช่วง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี้ยลีจะต้องนั่งคนเดียว นั่งอยู่คนเดียว ในออฟฟิศ ลีทุกครั้งนะเวลาถึงจะไม่ใช่ฮาโลวีนก็เถอะเวลาลี ทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยลีจะเข้าอยู่ในห้องออฟฟิศแล้วลีก็จะห้องทำงานนะคะลีก็จะล็อกประตูไว้แต่ลีก็ต้อง เดินเข้าไปเช็คผู้ป่วย เดินไปดูผู้ป่วย แต่ละห้องด้วยว่ามีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดึกนะ4 ทุ่มแต่ช่วงครึ่งชั่วโมง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยค่ะ เพราะพนักงานเขาก็เริ่มเปลี่ยนกะรอบดึกเข้ามา4 ทุ่มไงคะเลือกครึ่งชั่วโมงเนี้ย มันเป็นช่วงเปลี่ยนกะ ลีก็จะ เป็นคนกลัวผีอะค่ะ <laughs> เป็นคนกลัวผี ปลาแซลมอนอร่อยค่ะ ลีทอดแบบกรอบๆเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามลีก็ขอดูให้ดูวิดีโอให้จบก่อนนะคะ ยังไม่ต้องกดติดตามก็ได้เข้ามาดูเรื่อยๆ ติดต่อกันเรื่อยๆแล้วค่อยกดติดตาม เพราะว่าป้องกันคลิปเด้งค่ะ ลีก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปชม เพื่อนๆสักคลิปสองคลิปจนจบคลิป แล้วก็ถึงลีถึงกดติดตามให้นะคะ เพราะว่าคลิปมันเด้งทุกวันเลยค่ะ <laughs> Nei, men det Mamma spiser det. Det går bort. ลูกชายเหงา พ่อไม่อยู่บ้าน นั่งยืนมองหน้าต่างเขาติดแฟน บัดดี้บัดดี้ บัดดี้ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่กดติดตามอย่างที่ลีบอกไปก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็ทำคลิปแบบถี่ๆนิดนึง วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แสงอาจจะไม่สวยนะคะ วันนี้เพราะว่าลีถ่ายช่วงกลางคืนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เห่าอะไรลูก บัดดี้ บัดดี้เห่าอะไรบอกแม่แม่บอกมามาเห่าอะไรลูก กิโลบไหน ไหน ไหน